สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะป้อมพามาแยกต้นซิลเวอร์คราวนะคะ ที่ป้อมได้ปักชำไว้นะคะ เป็นท่อนๆนะคะ ซึ่งตอนตัดเนี่ยไม่ได้ทำคลิปไว้ค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ท่อนเปล่าๆที่เราวางไว้เนี่ย มันก็ขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมดูนะคะเนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้ป้อมจะมาแยก ให้ดูกันนะคะ คือการตัดท่อนระวางเนี่ยมันไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูโครงสร้างกันก็ได้ค่ะว่าป้อมใช้วิธีการแบบไหน เพราะว่าเจ้าต้นเนี้ยคือมันเป็นท่อนเปล่า ยืดยาวค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขยายพันธุ์นะคะ เราก็แค่ตัดท่อนนะคะ แล้วก็มาวางมัน ก็จะขึ้นกลายเป็นแบบต้นใหม่ๆแบบนี้นะคะ มันก็จะมีความสวยมากกว่าที่จะปล่อยให้ ท่อนมันยืดยาวนะคะ นี่เป็นตระกูลฟิโล มาดูวิธีการแบบ ปรับไซส์กระถางกันนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารื้อให้ดูเลยเพื่อที่จะให้ทุกๆคนเห็นนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะคะ คือท่อนเนี่ยมันเป็นแบบท่อนเปล่าๆยาวๆอะค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นยอดเขาใช่ไหมคะ เป็นยอดเขาอะค่ะ แล้วป้อมก็ตัดออกมาเป็นแบบท่อนๆแบบนี้นะคะไอตัวนั้นนะคะ แล้วเราก็วางอันนี้ลงไป อันนี้เราจะปรับแบบไซส์กระถางให้เขานะคะ เพราะว่าอันนี้มันอาจจะแบบเล็กเกินไป นะคะ ก็เท วัสดุปลูกลงมาเลย เราก็จะเอาไปเอากระถาง ปรับให้เขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ 5 นิ้วนะคะเดี๋ยวตาไม้ที่มันอยู่ตามเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาด้วยนะคะ ทุกคน ให้เขาอยู่ในกระถางนี้นะคะ นี่ วางไปแบบนี้เลย จากไซส์ 4 นิ้วเป็น 5 นิ้วนะคะ อันนี้แล้วก็เจ้าตัวนี้ไหนดูซิ คือแบบ3 สัปดาห์เกือบเดือนแล้วค่ะจำไม่ได้แล้วว่าท่อนนี้มันคือ โครงสร้างแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเรารื้อให้ทุกคนดู อ๋อโอเคโอเครื้อให้ดูนะคะ ซึ่งมันเป็นท่อนยาวแบบนี้ เป็นท่อนยาวๆแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้ตัดออก เราปลูกเขาลงไปเลยเห็นไหมคะเนี่ยพอเราปลูกเขาลงไปเลยเนี่ยตาไม้มันจะอยู่ตาม อย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นต้นขาวๆเห็นไหมคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้คือตาไม้เขาแตกกอขึ้นมาแล้ว แตกตาขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นท่อนที่เราแบบตัดยาออกจากกันเนี่ยค่ะ เราตัดออกมา แล้วเขาก็ขึ้นแบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเติมวัสดุปลูกลงไปให้เขา เพราะเขากำลังจะขึ้นบนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ โอเค แล้วก็นี่ละค่ะ ต้นนี้นะคะมาดูกัน อันนี้ก็คือเราม้วนลงไปเลยเราตัดกันมา3ท่อน ตัดมา3ท่อนแล้วก็ม้วนลงไป นี่ค่ะ ดูนะคะ ทุกท่านดูนะคะอันนี้ค่ะคือตัดท่อนมาวางใช่ไหมคะแล้วต้นเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบท่อนหนึ่งก็ต้นหนึ่งแบบนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องกัน เติมวัสดุปลูกใหม่ให้น้องนะคะ อันนี้ต้นหนึ่ง ประมาณ3 1 2 3ก็คือท่อนหนึ่งอ่ะมันจะมีทั้งหมด3ต้นอย่างต่ำ นะคะที่ตัดไปวันนั้นอ่ะ อันนี้ต้นเล็กกำลังขึ้นมาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะกำลังขึ้นมาเลย วางลงไป ชึบ โอเคค่ะเราก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะคะ Silver Crown ฟิโลนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ1 2 3 3ตานะคะขึ้นหมดแล้ว ปรับวัสดุปลูกให้น้องกัน วางไม่ต้องลึกมากนะคะเนี่ยค่ะ วางไว้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องลึกมากเติมวัสดุปลูกเกินครึ่งนะคะแล้วค่อยวางท่อนลงไป ปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวมา ดู สูตร รดน้ำแบบให้ตัวย้ายกระถางมันฟื้นไวๆด้วยนะคะเดี๋ยวป้อมทำการปลูกให้เสร็จก่อน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะผสมน้ำลงไปเลย แล้วก็ราดรดลงไปนะคะตัว รากเนี่ย เขาก็จะได้รับการฟื้นฟูค่อนข้างเร็วค่ะเพราะว่าหน้าที่ของเขาคือ กระตุ้นนะคะให้ อาหารในดินเนี่ยมันตื่นตัวแล้วก็ตัวรากที่ออกไปแล้วเวลาเราย้ายกระถางเนี่ยมันจะดูดขึ้นได้ไวแล้วก็ต้นไม้มันจะฟื้นได้เร็วนั่นเอง นะคะอันนี้ก็รดน้ำชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ ช่วงแรกๆเราไว้ในร่มก่อน อย่าเพิ่งไปไว้ในที่แสงจัดนะคะ พอรากเดินดีใบเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย ลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นไม้เขียวใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของแสงนะคะจะต้องค่อนข้างถึงนิดนึงนะคะ Silver Crown นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการบอกการขยายพันธุ์นะคะ คือตัดท่อนมาวางค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นท่อนเกลี้ยงๆก็ตามเดี๋ยวตาไม้มันจะแตกขึ้นมาเองนะคะ อันนี้ก็คือ ตัว Silver Crown นะคะ Philodendron Silver Crown ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปดูแลต้นไม้นะคะ ขยายพันธุ์แล้วก็บำรุงดูแลกันแบบนี้เลยค่ะ